สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะเรามีสูตรบน 2 ตัวมา 1 ตัว ประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 64 มาแบ่งปันกัน <coughs> ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆไลค์ที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้กับผู้คำนวณ ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูง เดี๋ยวเรามาทำสูตรนี้ไปด้วยกันนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรบน ที่ผู้คำนวณนะคะ เพิ่งคิดขึ้นมาในงวดของวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 64 เดี๋ยวเรามา ทำสูตรบวกเลขไปพร้อมๆกัน เริ่มเลยนะคะ 4 บวก 3 เท่ากับ 7 แล้วก็ใส่ 7 นะคะ 7 บวกอีก 1 เป็น 8 เราได้เลขบนนะคะ 2 ตัวมา 1 ตัวก็คือ 7 และ 8 เลขที่ออกก็คือ 4 7 5 เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ 7 บน มาหลัก 10 นะคะ2 บวก 1 เท่ากับ 3 แล้วก็ใส่ 3 นะคะ 3 บวกอีก 1 เป็น 4 เราได้เลขบนนะคะก็คือ 3 และ 4 เลขที่ออกก็คือ 9 3 5 เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ 3 บน มาหลัก 10 นะคะ 6 บวก 0 เท่ากับ 6 แล้วก็ใส่ 6 นะคะ 6 บวกอีก 1 เป็น 7 เราได้เลขบนนะคะก็คือ 6 และ 7 เลขที่ออกก็คือ 1 7 1 เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ 7 บน มาหลัก 10 นะคะ 2 บวก 4 เท่ากับ 6 แล้วก็ใส่ 6 นะคะ 6 บวกอีก 1 เป็น 7 เราได้เลขบนนะคะ 2 ตัวมา 1 ตัวก็คือ 6 และ 7 เลขที่ออกก็คือ 3 7 2 เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ 7 บน มาหลัก 10 นะคะ 6บวก7เท่ากับ13แล้วก็ใส่3นะคะ3บวกอีก1เป็น4เราได้เลขบนนะคะ2ตัวมา1ตัวก็คือ3และ4เลขที่ออกก็คือ0 3 7เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ3บน มาหลัก10นะคะ 4บวก3เท่ากับ7แล้วก็ใส่7นะคะ7บวกอีก1เป็น8เราได้เลขบน2ตัวมา1ตัวก็คือ7และ8เลขที่ออกก็คือ7 6 1เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ7บน มาหลักร้อยนะคะ6บวก2เท่ากับ8แล้วก็ใส่8นะคะ8บวกอีก1เป็น9เราได้เลขบนนะคะ2ตัวมา1ตัวก็คือ8และ9เลขที่ออกก็คือ2 5 8เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ8บน มาหลักหน่วยนะคะ ค่ะงวดที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่16ธันวาคมพ.ศ. 64 7บวก4เท่ากับ11แล้วก็ใส่1นะคะ1บวกอีก1เป็น2เรารอผลนะคะ ค่ะ เราได้เลขบนนะคะ2ตัวมา1ตัวก็คือ1และ2เขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ รางวัลที่1ของเราต้องบอกก่อนนะคะว่าการคำนวณนี้นะคะการทำเทปวิดีโอนี้เป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคล และเรานำมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกันท่านผู้ใดนะคะที่เข้ามารับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมใช้สติไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ สูตรทุกสูตรนะคะที่เราได้มาจากสถิตินะคะที่เขาออกไปแล้วแล้วเรามาทำเป็นสูตรย่อมถูกเสมอแต่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าได้หรือไม่นั้นนะคะเราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะในวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 64 นี้ ค่ะ ผู้คำนวณนะคะ อ่านคอมเมนต์ นะคะเข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็ มีบางท่านนะคะ เข้าถามผู้คำนวณว่า อย่าลืมบอกสูตรดับล่างด้วยนะคะจริงๆแล้วสูตรดับล่างผู้คำนวณให้ไปแล้วนะคะ <coughs> ตั้งแต่ตอนที่ เขาเรียกอะไร ตอนที่คุยกันหลังหวยออกนะคะผู้คำนวณให้ไปแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะว่าดูนี้ไหม คราวนี้ ให้ไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ทวนสูตรให้นะคะผู้คำนวณไม่ได้ทวนสูตรให้แต่ผู้คำนวณบอกว่า <coughs> ในสูตรของเราอ่ะดับ4นะคะดับ4ล่างแล้วก็ผู้คำนวณก็ให้งวดที่แล้วนะคะงวดวันที่1 ธันวาคมเสียงดังก็แก๊กก็แก๊กโทษทีนะคะแต่ในงวดวันที่1 ธันวาคมเป็นงวดแรกนะคะเพราะฉะนั้น ตอนที่ลงคลิป คุยกันหลังหวยออกผู้คำนวณไม่ได้บอกวิธีทำนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ใดนะคะที่ต้องการวิธีทำ ของการเลขดับ ล่างนะคะ ผู้คำนวณจะทวนให้ในคลิปนี้ ซึ่ง <coughs> อันนี้มันเป็นสูตรบนเนาะแต่เราจะให้คลิป <laughs> คือผู้คำนวณไม่รู้จะลงคลิปยังไงนะคะไม่รู้จะจะลงยังไงดี จะทำเฉพาะสูตรดับมันก็ใช่ที่มันก็ไม่ใช่นะก็เลย มันนิดเดียวใช้เวลานิดเดียวมันก็ไม่โอเคนะคะสำหรับจะทำคลิป อ่ะถ้าอย่างนั้นทวนให้สำหรับผู้ที่ต้องการอยากทราบสูตรละกันนะคะอยากทราบสูตร ดับล่างอ่ะ เพราะว่าผู้คำนวณเข้าใจนะคะบางท่านอาจจะไม่ได้เข้าไปดูในคลิปนั้นนะคะเพราะว่าคนดูน้อยมากนะคะ ผู้คำนวณก็เลยทวนให้ตรงนี้นะคะวิธีหา ดับล่างนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าเขาเดินมาหลายงวดแล้วนะคะ อ่ะ เราจะใช้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หน่วยล่างนะคะบวกตัวมันเองนะคะและจะเป็นเลขดับของในงวดต่อไปนะคะนี่9 9 2 18นะคะไม่มี8นะคะล่างไม่มี8 5บวก5เป็น10ไม่มี6นะคะ6 2 12ไม่มี2นะคะตามนี้เลยนะคะ6 8 2 16ไม่มี ออก8 <coughs> ออก1 1อะไรนะ1 4ไม่มี6นะคะอันนี้ดับ8เข้ามา4 5ไม่มีนะคะ อันนี้ก็คือดับ0เข้ามา1 4ไอ้1 7ไม่มี7บวก7เป็น14นะคะ เขามาถ้าก็4ดับนะคะเขาก็มา2 2 9อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ทำเรื่อยมาแล้วก็ต่อมานะคะก็คือ9บวก9เป็น18นะคะเขาออก70นะคะ0บวก0ได้0เขาออก69 9บวก9เป็น18เขาออก23นะคะอันนี้คือดับนะคะ3บวก3เป็น6เขาออก79นะคะแล้วก็9บวก9เป็น18นะคะเขาออก90 0บวก0เป็น0เขาออก83 3บวก3เป็น6เขาออก38 8บวก8เป็น16เขาออก95 5บวก5เป็น0เขาก็ออก57นะคะที่เราทำไว้นะคะคราวนี้ 7บวก7เป็น14นะคะเขาออก งวดที่ผ่านมา82เนาะเขาออก82เพราะฉะนั้น2บวก2เท่ากับ4นี่นะคะที่ผู้คำนวณเขียนไว้ว่าคือสูตรดับล่างวันที่16ธันวาคือ4นะคะเขาออก2เขาออก82นะคะไม่ใช่28ขอโทษนะคะอันนี้ก็คือ82เขาออก82นะคะ2บวก2บวกตัวมันเองนะคะก็เท่ากับ4อันนี้คือที่เราหามาว่าดับ4นะคะตามที่ เขาเรียกอะไร FC ถามมาว่าบอกสูตรดับด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะผู้คำนวณก็คิดเอ๊ะหรือว่าเขาไม่ได้เข้าไปดูนะคะเพราะคนเข้าไปดูน้อยนะคะเพราะฉะนั้นบอกให้แล้วนะ อันนี้บอกให้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ก็ต้องให้ระมัดระวังด้วยนะคะเขาเดินมาแล้วนะคะ26 งวดเมื่องวดที่ผ่านมาวันที่1ธันวานะคะเป็นงวดที่27เพราะฉะนั้นวันที่16ธันวานี้จะเป็นงวดที่28เขาจะยังดับเหนียวแน่นไหมหรือเขาจะหลุดนะคะเพราะฉะนั้น บอกให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ใช้วิจารณญาณเอานะคะในการรับชม เรามาดูสูตรนี้ของเราสูตรล่าง วิธีทำสูตรล่าง2ฐานโทษสูตรบนนะคะสูตรบน2ตัวมา1ตัวประจำวันที่16ธันวาคมพ.ศ. 64นะคะ อาจต้องขอประทานอภัยนะคะถ้าผู้คำนวณนะคะพูดผิดพูดถูกนะคะ อย่าจับไปเป็นประเด็นมาถามผู้คำนวณนะคะเอาเป็นว่าดูสูตรที่ผู้คำนวณบอกให้ก็แล้วกันนะคะอย่างสูตรนี้บอกสูตรบน2ตัวมา1ตัวผู้คำนวณพูดเป็นล่างซะอย่างนั้นนะคะต้องขอประทานอภัย อันนี้คือสูตรบนวิธีทำนะคะก็คือ ร้อยหน้าครั้งที่1บวกด้วยร้อยหลังครั้งที่2เท่ากับ x ตัวที่1ได้เท่าไหร่บวก1เท่ากับ x ตัวที่2นี่คือที่มาของสูตรค่ะต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ แล้วก็ต้องบอกว่าคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ